สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดามาตามน้องณดา น้องณดากับน้องอันดามีข่าวดีมาบอก เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นจะได้กลับประเทศไทยแล้วพี่น้องเพิ่นดีใจพี่น้องแน่ๆพี่น้อง แต่เพิ่นก็บอกเลขพี่น้องบอกเลขสองคู่ห้างเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอีที
โอ้โหนี่แต่งตัวจะไปไหนกันคะ
แม่ย่าไปไหน
เราไม่ได้ไปไหนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
ใช่วันนี้หนูจะมีข่าวมาบอก
หาย
มันมีข่าวอะไรมาบอก เอฟ ซี ค่ะ
ข่าวดีมาบอกหนูจะกลับประเทศไทยแล้ว
หนูกลัว
อ๋อหนูจะกลับประเทศไทยด้วยเหรอคะ
เพราะว่าหนูเพราะว่าแม่หนูกินยาครบ
อ๋อเพราะว่าแม่กินยาครบที่คุณหมอสั่งอะเนาะ
แล้ว
อืมยดาก็เลยจะกลับไปเรียน แต่ว่าไม่ได้เรียนหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูปิดเทอมแล้ว
ใช่
<laughs> ตอนตอนเขาเปิดเทอมไม่ได้กลับพี่น้องพอปิดเทอมจะกลับน้องนาดาพี่น้องแต่ก่อนจะก่ลับน้องดาก็ยังมี
ใช่ ใช
เลขมีอะไรให้ เอฟ ซี อยู่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นวันนี้วัน วันนี้เป็นวันที่สิบตุลา เพราะว่าวันนี้เป็นวันวันศุกร์ เอาหวยลาวให้ให้ให้ เอฟ ซี ไม่ได้หรอ ได้ไหมอ่ะ
ได้ ก็ได้ ไม่เรียกว่า เอฟ ซี นะคะ
อ๋อแต่ว่าหนูก็ยังมีเลขให้ เอฟ ซี ใช่ไหมลูกเลขตัวไหนคะ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
พูดดังๆสิคะกลัว เอฟ ซี ไม่ไม่ได้ยินเหรอคะ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่าสามศูนย์เจ็ดศูนย์ เอาไปเที่ยวลาวก่อนลูกเนาะ
โอเค
เอาไปเที่ยวลาวก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ย พี่น้องมัน ถ้าเป็นเมืองไทยเขาจะเรียกอะไรพี่น้องถ้าเป็นอ่านประเทศลาวเนี่ยถ้าเป็นเด่นเลขลาวนะพี่น้อง ถ้าเป็นเลขลาวเนี่ย มันจะเป็นเลขปลานะพี่น้อง
นี่คุณยายอ่ะ
อ๋อน้องณดาเพิ่นมีเลขมาฝากพี่น้อง
มาดิ
ดีใจไหมคะจะได้กลับประเทศไทย
คุณยาย
ดีใจ
คุณยายอะไรหนู
คิด
แต่ที่แต่ที่พัง
เอาเหรอ
คุณยายอะไรหนู
อ๋อดีใจแต่ว่าทีวีฟังได้หนูหาย
คุณยายอะไรหนู
หนูไม่สบายหนูหายยังคะคนคนเล็กเนี่ย
ยัง
หาน้องอันดาน้องอันดาหายยังคะ
หายัง
หายหายแล้ว
หายแล้วเหรอคะหายแล้วแต่มันยังมีขี้มูกเต็มอยู่เลยค่ะ
เอ้าไอ้หนูก็หนูเป็นหวัดจ้ะ
อ๋อหนูเป็นหวัดใช่ไหมคะ อืมแล้วหนูจะกลับหนูจะเดินทางไปยังไงคะ
อืม
ขี่รถ
ที่รถสองแถวเหรอคะ
ขี่รถตุกตุกหนูชอบมัน
อืม
มันไม่เมา
เราไม่เมารถ จริงๆแล้วตามหลักแล้วเป็นหนูเป็นคนชอบเมารถใช่ไหมลูก
ใช่
อืม ก็ต้องกินยามียาเมารถนะลูก มันจะมีแก้ยาแก้เมารถให้เรากินแล้วเราจะไม่อ้วก นั่งได้สบายเลยจริงๆอืมกินเม็ดเดียวก็นอนเลยตื่นมาถึงตื่นมาอีกทีถึงเลยลูก
เป็น เป็นเม็ดเนาะ
ใช่
หนูกินไม่ได้แบบนี้
เป็นเด็กเล็กเองลูก
เล็ก
ใช่ เป็นเด็กเล็กกินแล้วก็ นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาคือถึงบ้านเลย
เข้ามาในบ้าน
ๆเหรอ
อืม ลองกินดูไม่เป็นไร กินใส่น้ำลงเฉยๆโอเคเนาะ ไหนโอ้คิดถึงเพื่อนๆที่ประเทศไทยเหรอลูก เอาแล้วไม่คิดถึงคน
กลัว
หาพี่ดาแล้วไม่คิดถึงเพื่อนที่ประเทศลาวเหรอ
ยายอะไรหนู เกม
เล่นเกมจนยายไล่นี่เหรอ
ใช่แล้วก็
มันมันเล่นเกมพี่น้องเล่นเกมแล้วบอกยายไล่หนูนะเล่นเกมยายยายไล่หนูพี่น้อง เอาสรุปเลขของน้องณดาอย่างน้อยๆพี่น้องน้องณดาพอจะกลับไทยไปก็ยังมีตัวเลขให้ เอฟ ซี พี่น้องเลขของน้องณดานะคะน้องณดาให้เลขสามศูนย์เจ็ดศูนย์เพิ่นบอกว่าให้ไปเที่ยวพี่น้องไปไปเที่ยวประเทศ ลาวก่อนพี่น้องไปตำลาวก่อนในเย็นนี้พี่น้อง บ่แน่นะพี่น้องเนาะ เอาไปเที่ยวลาวก่อนไปกินตำตำลาวแล้วเขาไปต่อตำไทยพี่น้องเลขสามศูนย์เจ็ดศูนย์พี่น้องบ่แน่อาจจะเป็นโชคเป็นลาภของ
หนูหนีกว่า
เอฟ ซี ก็ได้พี่น้อง กินตำลาวก่อนเข้าไปกินตำไทยนะคะสิบหกตุลาคมหกแปดแคปหน้าเจ้าไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องเอ้ยน้องณดากะ เพิ่นบ่ได้ฝันเด้อพี่น้องเลขบางคนบาง เอฟ ซี หลายคนก็จะบอกเลขมาจากไหนเพิ่นก็จะพูดที่ไปที่มาว่าพี่น้องอันนี้เลขของน้องณดาเลขเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปจากอะไร
เอามองกล้อง
น้องดาเป็นเด็กน้อยมีเซนส์พี่น้อง
มองกล้องให้พี่หน่อย
เพิ่นถือมาสิบงวดซ้อนเพิ่นก็ถูกมาแล้วบอก
ได้นะ
บอกถูกมาแล้วพี่น้องแต่หลังๆรู้สึกว่าถูกแน่บ่ถูกแน่พี่น้องรู้สึกว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วเพิ่นไปโรงเรียนได้พี่น้อง
ยาย ยาย ยายตัวหนูน่ะวิ่งตาม
เพิ่นก็เริ่มแบบ
กินเลย
เริ่มบ่ค่อยแม่นปานใดนะพี่น้องก็อย่าว่าแล้วกันเด้อพี่น้องเลขก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้องณดามาขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยลูก เดี๋ยวเจอกันที่ประเทศไทยนะคะ
แต่หนูไปกลับบ้านนะหนูจะกอดป้ากับพี่โอกับพี่บีมเลย
แล้วมันคิดถึงเหรอ คิดถึงป้าคิดถึงพี่บีมคิดถึงไม่คิดถึงพ่อเหรอ
ยายมาเหรอ
คิดถึงก็ได้
คิดถึงก็ได้เอ้าแสดงว่าไม่คิดถึงพ่อแล้วเนี่ย พ่อมาดูคลิปพ่อน้อยใจเลยเนี่ย เพราะว่าพี่ดาพูดอย่างนี้พ่อน้อยใจเลยนะ เพราะว่าพี่ดาไม่รักพ่ออย่างเงี้ย แล้วน้องอันดาแล้วกลับไปจะกอดใครคนแรกคะ
ใครมอง
กอดใครคนแรก
หนู
ไม่ใช่หนูกลับไปหนูจะกอดใครคนแรก
หนู
เอากอดหนู
จะกอดจะกอดตัวเอง
เอาขอบคุณน้องณดาหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องณดานะคะ น้อง เราพากันหาหน่อไม้มาบ้านบางนาพากันหาหน่อไม้มาแล้วก็พากันปอกพี่น้อง ปอกแบบนี้พี่น้อง
ไปเฮ็ดงานโรงงานกับพูด
ที่พากันแกงหน่อไม้กินเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ ช่วงนี้ก็ช่วง
แม่ก็ไปนำกัน
ทาเกี่ยวข้าวอย่างเดียวพี่น้องนะ
บรรลุแล้วได้
ก็พากันซอยเพียงซอยกันปอกคนละไม้ละมือแหนงหน่อไม้จังไผ่พี่น้อง แหนงหน่อไม้จากไผ่เอาไว้แกงกินพี่น้อง
ว่าได้ลงจากงานอันนี้
เขามันมากมากเลยสิเลยฮักขี้คานปอ
หน้าโตโน่บินบ่อยู่ช่องอยู่ได้กิน
อืม
โอ้ยงัวกินที่ช่วง
อ่ะแซ่บเนาะแซ่บได้หน่อไม้สิแกงเลยนะ
ที่แต่บ่ปลุดออกมาหมูงัวนำปลุดออกมางัวนำจนบ่มีไม้พอคะพลัง
อืม
งัวไผอยู่นั่น งัวเขาบ่พุด
เขาหลัง
เออ
กิน
เขาเลี้ยงนะคะ
พระเจ้าเห็ดเป็นสวนเนาะ
นี่ที่มันตายมันเลยไม้กับบ่มี มันกินอันนี้รอ มันบ่เฮ็ดหัวอัดเมียน
โอ้ผู้บ่ธรรมะธรรมโมนี่อยู่เพื่อนพังอยู่บ่
เลยนะ
โอ้ยเท่าคืด
มันเลิกคือนั่นนะ ไม่เลิกใช่ไปงมหอยครับ
เดี๋ยวไปงมหอยกับอีหน่อยนะกับบอกกับอีพือ
แล้วไปพึ่ง
นกไทยกับไปใช่
น้องพุ่นละ อ่างน้ำซุยอ่างน้ำซุยบ้านเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ้านของแม่น้องอาดาพี่น้องเลย นี่เลยพี่น้อง นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยพี่น้องเด้อใกล้ๆหมู่บ้านของแม่น้องอาดา เป็นแหล่งท่องเที่ยวพี่น้อง ช่วงนี้น้ำหลายพี่น้องเพราะว่าน้ำฝนพี่น้องน้ำก็หลาย บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ช่วงนี้น้ำขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง ฝนตกบ้านแม่ของดาพี่น้องตกเมื่อคืนตกบักแห้งหนึ่งพี่น้องน้ำถู น้ำเซจำพรเด้อพี่น้องนี่นี่คือเซจำพรพี่น้องนี่บ้านที่แม่น้องดาอยู่พี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องน้ำ นะ ทางไปพี่น้องทางไปเบิ่งลิงพี่น้องนางแมงดาก็จะพาเด็กน้อยไปเบิ่งลิงพี่น้องผู้พี่น้อง น้ำผู้
น้ำสะอาด
น้ำเต็มฝั่งจนจะล้นฝั่งพี่น้องผู้น้ำมันยังดีมีสะพานพี่น้องถ้าบ่มีสะพานแต่ก่อนต้องใส่เรือพี่น้องเวลาแม่อังดามาเรียนหนังสือแม่อังดาต้องนั่งนั่งเรือพี่น้องนั่งเรือข้ามอันตรายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันดีแน่ว่ามันมีอันสะพานพี่น้อง บรรยากาศ โอ้น้ำพี่น้อง
แม่